สวัสดีจ้ารับป้ายทะเบียนจ้า
เคาน์เตอร์นี้ได้เลยค่ะ เจออะไรคะ
อ่านเลยในนั้นนะ มีชื่อเลย รับป้ายวงกลม
ป้ายวงกลมป้ายทะเบียนนะ นี่ค่ะ
เส้นได้มั้ง อืมในปันนี้เดี๋ยวใช้เปลือกเดี๋ยวใช้ตรงไหนนะอยู่ปันนี้
ลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วง นี่เรามีแคปซูลไว้ใส่ปลาย
อะไรนะ
แคปซูลค่ะ ไว้ใส่อ่าปลายวงกลม
แคปซูลนั่นเปลือกรถนี้
เนี่ยถ้าลูกค้าใส่เดี๋ยวมันจะอยู่แบบนี้
ติดตรงไหนอ่ะ
ติดที่ติดที่กรอบปลายได้เลย นี่ลูกค้าให้ช่างเปลี่ยนให้ได้เลยตัวเดียว
เล่นมาอ่ะปันนี้
ไม่ล้นค่ะ เนนตัวนี้
กี่ร้อยอ่ะ
ลอยเดียว
ตกจังร้อยเดียว
ใช่ราคาไม่
ห้องเตะมานี่
คล่องแท้ค่ะ
อืม
เนี่ยเวลาลูกค้าใส่มันจะอยู่แบบนี้เลย
ติดติดใต้ปันนี้เหรอ
ใช่ติดที่กรอบปลายมันอยู่แบบนี้เลย
ดีจังกันน้ำไว้ได้
ตัวนี้ถ้าลูกค้าใส่ไม่เป็นนั่นช่างใส่ให้ได้
อืมร้อยเดียว
ลอยเดียวค่ะ
เรียบร้อยไปได้เลยเดี๋ยวกัน